เชิญท่านณัฐพลโตวิจักษณ์ชัยกุลเชิญครับ
เรียนประธานสภาครับณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเชียงใหม่เขตสามสันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดครับวันนี้มีถนนสี่เส้นจะหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงคมนาคมนะครับเส้นที่หนึ่งทางหลวงชนบทหมายเลขสี่ศูนย์หกสองบริเวณตั้งแต่บ้านแม่ฮ่องไคร้ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดมุ่งไปยังน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเส้นนี้มืดครับไม่มีไฟส่องสว่างขอฝากผ่านท่านประธานไปยังกรมทางหลวงชนบทนะครับเข้าไปตรวจสอบและพิจารณาติดตั้งไฟส่องสว่างครับเส้นที่สองครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดบริเวณโค้งดอยสามงกตำบลห้วยแก้วนะครับบริเวณนั้นจุดนั้นเป็นโค้งรูปตัว เอส แต่ไม่มีป้ายเตือนป้ายให้ลดความเร็วใดๆอันนี้ขอฝากกรมทางหลวงเข้าไปติดตั้งป้ายนะครับเส้นที่สามครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สามหนึ่งตั้งแต่บ้านออนกลางหมู่เก้าตำบลออนกลางนะครับวิ่งขึ้นภูเขาไปยังตำบลทาเหนือนะครับไหลทางตอนนี้หญ้ารกมากนะครับบดบังวิสัยทัศน์แล้วก็มีความเสี่ยงจะเกิดอันตรายได้ก็ฝากเรื่องนี้ไปยังกรมทางหลวงเช่นกันให้เข้าปรับปรุงไหลทางนะครับเส้นสุดท้ายครับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งวงแหวนรอบสามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับบริเวณแยกต้นเปาจนถึงแยกหนองจ้อม เรื่องนี้ผมพูดหลายครั้งในหลายช่องทางนะครับก็ยังไม่ได้รับคำตอบเรื่องของไฟส่องสว่างบริเวณช่วงถนนนี้ขอพูดเรื่องนี้อีกครั้งฝากไปยังกรมทางหลวงนะครับเผื่อที่จะได้มีการบรรจุโครงการนี้งบประมาณนี้ในปีงบประมาณสองห้าหกแปดต่อไปขอบพระคุณครับ